สวัสดีทุกคนนะครับ และนี่คือรายการเที่ยวแถวบ้านนะ อันนี้เรากลับมาอยู่ที่จันทร์แล้วนะครับ หลังจากที่เราไปตะและแต่อยู่ที่อยุธยามา แล้ววันนี้ ผมกำลังจะมาที่ ร้านกาแฟที่ ชิล วิวดี บรรยากาศ เลิศ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ อากาศกำลังเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ เพราะนั้น ก็จะยิ่งอากาศบรรยากาศดีที่เป็นที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของที่ เราจะมานั่งมองวิว แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันตกน้ำด้วยกันนะครับ และที่นี่แน่นอนเลยครับ สกายวิว <laughs> แต่ทางเข้าโคตร โคตรเหมือนป่าเลย <laughs> แต่เขาบอกว่าพอเดินผ่านตรงนี้ไม่ได้นะ ทุกคนต้องแบบอึ้งทึ่งเสียว บรรยากาศโคตรดีอะ แล้วตอนนี้ได้เวลาแล้ว สกายวิว เที่ยวแถวบ้านโย นี่คือรายการที่เราสั่งไปนะครับ เราสั่งเป็น signature ของ ร้านเลยนะครับ เป็นชาโกโก้ชาเขียวมัทฉะ แล้วก็เป็นอะไรวะ สกาย อะไรวะ สกายซ่าโซดานะครับ สองรายการ 180 บาท มีความเป็นแบบ โซดาโซดาแล้วก็น้ำผลไม้ อันนี้เหมือนเป็นสับปะรดเลยว่ะ ไม่ต้องใส่ บรรยากาศโคตรดีอ่ะข้างบนอ่ะ เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรวะสะพานกระไดสวรรค์อ่ะ สูงสุดใน จันทบุรี เขาบอกว่าแม่งโคตรวิว ดูเลยทุกคน วิวป่ะวะ แล้วเราก็จะสามารถ มานั่งชมวิวได้นะครับ บรรยากาศโคตรดี ตอนนี้คือประมาณ6 โมงแล้วถ้าจะอยากได้บรรยากาศแบบนี้น่าจะมาสักประมาณ5 โมง 5 โมง 5 โมงครึ่ง จริงๆเรามาสกายวิวมาหลายหนแล้วแล้วก็เที่ยวแถวบ้านนี่ก็เคย มา ถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาการมาสกายวิวในอีกมุมหนึ่งที่เราจะได้เห็นมุมมองของมุมของพระอาทิตย์ตกดินที่โหยแม่งสวยชิบหาย สวยจริงๆอ่ะทุกคนดูนี่คือมันลงมาแล้วนะ ถ้าใครตามมาตั้งแต่ต้นคลิปก็จะเห็นว่า โหมันเต็มดวงอ่ะ แล้วมาเที่ยวในหน้านี้ด้วยนะ ซึ่งมันกำลังจะเป็นหน้าหนาวอยู่แล้วอ่ะ บรรยากาศมันจะยิ่งโคตรโคตรดี ข้างหลังนี่คือทะเลนะครับไม่ใช่หมอกนะครับ ไม่ใช่ทะเลหมอกอย่างนี้อย่า มันจะดูวิ้งวิ้งมันจะดูขาวๆหน่อยนะแต่มันไม่ใช่ทะเลหมอกนะทุกคนมันคือทะเล แล้วข้างล่างนี่คือกำลัง มีเรือ หาปลาใดๆอยู่ มัน perfect เป็นสถานที่มัน perfect
I'm sorry for the change in the things I say. It's not that I don't notice, to me it's still the same. If I don't show a sign, I'm leaving my love blind, expecting you to read my mind.
ก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจที่ ชอบร้านนี้อยากจะมาที่แบบเราก็ที่นี่นะครับ Sky View cafe เกาะเปิด แหลมสิงห์จันทบุรีนะครับ ก็มาเที่ยวที่แหลมสิงห์ได้ มาที่จังหวัดจันทร์แวะมาที่แหลมสิงห์ก็อย่าลืมแวะมาที่ Sky View cafe ที่นี่นะครับเกาะเปิดหาไม่ยากนะ Google Map มีร้านดังนะครับ แล้วก็จะได้พบกับบรรยากาศ แล้วก็มานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้แต่วันนี้แหม ดีนะที่ผมถ่าย spare ไว้แล้ว ไม่งั้นอ่ะก็จะไม่ได้ภาพพระอาทิตย์ที่กำลังร่วงลงในน้ำสวยๆแน่นอน วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับ และเจอกันคลิปหน้าเที่ยวแถวบ้านคราวหน้าเราจะพาไปร้านกาแฟที่ไหน เดี๋ยวตามไป ไปด้วยกัน
Better hear that I don't let it show that I want you.
There's not a way to explain that it couldn't be better. It's more than I ever thought I could find. Put it all on the line. I'm in love with your design.
ขาไม่มีแรง คือต้องบอกว่าน้ำที่ปิดน้ำถ้าผลไม้เหมือนกัน แล้วก็มี กลิ่นหอม แล้วก็ความหวานมัน